สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเล่นเกม เฮียอะไรวะเนี่ย Case Animatronics <laughs> วันนั้นเราไปดูในเกมดีกว่า แป๊บนึงนะ
<laughs> พอบุกแม่กระโดดเลยอะ
มา อุ้ย
อันเนี้ยบัง
อะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยอย่างเอา
<sighs> Looks like I fell asleep.
อ้าว
It's almost midnight.
อ่านเอาละกันขี้เกียจอ่าน เฮ้ย
What is it? Strange. No one else should be here.
ขี้เกียจอ่าน อ่านไม่ออก
I'll go check.
ต้องไปตรวจดูซะหน่อย อืม หยิบไฟฉายมา เปิดไฟก่อน ถ่านหมดปะวะ
Ah, yes, the tablet.
สวย
The department relies too much on this new monitoring system.
อื ม
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
ดีดีดี เอ้ย นี่ไง
How much does it cost?
เปิด อืม ใช้ได้
Okay, got it. What a comfortable gadget. In ten years, these are gonna be everywhere.
อืม
But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy.
อืม หมดเวลาดูแล้ว ปิดปิ้ง
Excellent. There was a charger in Ben's office. Hell, what is it?
อุ้ย เชี่ย ตกใจหมดเลย
You'd better approach the fuse box in the control room.
บอเสียงนะหูจะแตก
According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B seven.
อุ้ยมืดว่ะ เปิดไฟแป๊บโอ้ย น่ากลัวมาก หาห้องควบคุมเหรอ มันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย น่ากลัวมาก ดูนอกดีกว่า อะไรกันนี่ เฮ้ย ห้องอะไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย นั่นห้องเบนมาวะน่ะ เฮ้ย คุ้นๆว่ะ น่าจะใช่ พอตรงนี้ล็อกอยู่เหรอ เฮ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ที่ใหญ่ไฟกระพริบ เอ้ย ข้างหน้าแล้วปะเนี่ย อุ้ย เชี่ยตกใจ โอ้ ขนลุกเลย ห้องนี้ปะวะ เฮ้ย น่าจะเป็นห้องนี้ละมั้ง ดูดิ พอเห็นในกล้องวงจรปิด เอาแล้วกดข้ามเลยเนี่ย เอา
What a terrible dream.
เอาเมื่อกี้กดเปิดไฟ
It's midnight already. Time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้ว เอาใครโทรวะเนี่ย
Night call. Let's hope nothing serious.
อุ้ย ตกใจ ขนลุก อึ๊บ ฉันแน่ใจว่าแกคงจำฉันไม่ได้ นานแล้ว นับตั้งแต่ที่เจอกันครั้งสุดท้าย รู้สึกไงกับระบบเฝ้าระวังใหม่ แกเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน ตอนนี้ได้เวลาชดใช้แล้ว บางส่วนในอาคารมีเสียงสะท้อนจากอดีต พยายามค้นหาให้เจอ แล้วมาดูกัน ไอ้ โรคจิต
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
ไปดูข้างนอกดีกว่า
I should go check out the fuse box in the control room.
มา ไปห้องควบคุมเหรอ วิกระดาษอะไรไหมเนี่ย อะไรวะ เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ดีเจซูก็อตอ๋ออันนี้เคยอ่านแล้ว ล็อกอยู่ เสียงน่ากลัวชิบหายเลย โอ้โห อาคลิปอยู่ อุ้ย สัตว์ตกใจหมดเลย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรกันกระดาษอะไรวะ เดี๋ยวไปอ่านก่อนแป๊บนึง อืม อ่า นี่เป็นวันที่เศษที่สุดในชีวิตของฉันเลย แม้ฉันจะพูดเครียดอ่านแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย เฮียตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย อ๋อ ขอรหัสใช่ไหม แปดเจ็ดสี่สาม ทางไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แปดเจ็ดสี่สามเลย อืม เฮ้ย ห้องนี้แน่นอน โอ้ยเฮีย สัตว์ ตกใจ นี่ตกใจจริงนะ
Well, I need to find the electrical panel.
โอ้โห เล่นกูตกใจเลย ผีดิ เมื่อกี้ตกใจเบิร์ดเลย อ่านก่อน โอ้โห หัวหน้าชั้นของ ของเรามอบหมาย มอบหมายที่อะไรวะ ไม่หมายงานให้กับเราทุกคนต้องวางวัตถุลงตัวละครพิลึก อ๋อ ไอตัวเฮียนั้นใช่ไหม สำหรับวันฮาโลวีน เธอพูดว่าอยาก เธออยากได้กลุ่มของเราโดดเด่นในงานแสดงนิทรรศการที่กำลังมาถึง แค่นี้พอละ แค่อ่าน เออ เปิดไฟ อ่า
That's better.
เรียบร้อย
Now I need to turn on the second fuse box.
โอ้ ย ดีขึ้นหน่อย เออ อุ้ย
Holy shit!
โอ้ ชิบหายแล้ว อ้าวเสียงโทรศัพท์ อ้าวแล้ว อืม สำหรับ part นี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน สั้นๆ นิดเดียว เอาแค่นี้พอ เพราะมัน save แล้ว เจอกัน part หน้า อุ้ยเสียงโทรศัพท์ดัง ไปละ บ๊ายบาย เฮ้ย หรือเอาต่อสักนิดนึง part หน้า part หน้า พอ เครียด น่ากลัว น่ากลัว ตกใจหมดเลย